ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับ อาหารที่มีรสหวาน รสหวานเป็นรสชาติ นะคะ เด็กๆเคยทานส่วนใหญ่นะคะเด็กๆก็จะเคยเห็นหมดหลักนะคะอันนี้ก็กล้วยเวลาทาน ถ้ากล้วยสุกก็จะมีรสเป็นไงคะ เด็กๆเคยทานไหมคะ รสหวานนะคะ นี่ขนม ก็คือช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตก็มีรสชาติเป็นไงคะหวานเด็กๆเคยสัมผัสไหมคะ อันนี้ก็คือเยลลี่นะคะ เยลลี่อันนี้ก็ เป็นรสชาติ หวานนะคะ โดยเฉพาะอันนี้เลยนะคะนมข้นหวาน นมข้นหวาน ก็เราก็มาทดลองชิมดูนะคะ เด็กๆเคยทานไหมคะ คุณครูจะ ให้ชิมนะคะ นมข้นหวานอย่างเงี้ยหวานแน่ๆนะคะ ต่อไปค่ะ เยลลี่คุณ ให้เด็กๆชิมได้นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต ค่ะ กล้วย นะคะ กล้วยเด็กๆก็ได้รับประทานบ่อยๆทั้งหมด4อย่างนี้ที่อาจารย์ใหญ่วางไว้ให้ก็เป็นอาหารที่มีรสหวานค่ะ นะคะเด็กๆไปทดลองชิมดูได้นะคะ ของจริงเลยทานชิมที่บ้านได้เลยนะคะ ค่ะ พบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ